สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราพามาชม มะกรูดค่ะ มะกรูดบ้านเรา ตัดใบขายค่ะ ได้น้ำฝนอยู่ 2-3 วันใบสวยมากเลยค่ะ สวนนี้อยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ มะกรูดเป็นไม้ที่ ใช้ทุกครัวเรือนค่ะ ใช้ใบค่ะ เราไม่ค่อยได้ ให้ออกผลเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า บริษัทโรงงานเขาจะมาตัดใบเองช่างขายเองค่ะ เขาจะเอาไปส่งที่ตลาดไทยกับ โรงงานมาม่าค่ะ มาม่าที่เพื่อนๆทานกันนะคะมีส่วนผสมของใบมะกรูดด้วยค่ะ แสดงว่าสรรพคุณของใบมะกรูดนี่ก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สวยไหมคะใบอ่ะ บ้านเราจะมี100 กว่ากกค่ะ100 กว่าต้นค่ะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ จะลำบากช่วงหน้าแล้งค่ะเพราะต้องให้น้ำเขา แต่ถ้าหน้าฝนก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ ปีหนึ่งจะตัดใบขายถึง3 รอบค่ะ ก็เป็นรายได้ที่ดีนะคะ อยู่ในหลักในเลขของ5 หลักค่ะ หมุนไปรอบๆ อยู่ในสวนมะกรูด <laughs> ปลูกครั้งเดียวจะมีอายุยืนถึง10 ปีนะคะมะกรูดกว่าเขาจะโทรมแล้วก็ ตายเราก็ ตอนปลูกใหม่ขึ้นมาอีกค่ะ ตอนนั้นถ่ายมะนาวที่บอกว่าด้านหลังเป็นป่านั่นคือป่ามะกรูดนี่แหละค่ะคือป่านี้แหละค่ะ ถ้าใครได้ชมคลิปของมะนาวแล้วก็จะเห็นพื้นที่ของป่ามะกรูดอ่ะก็คือตรงนี้แหละค่ะ ดูแลก็ปีหนึ่งให้ปุ๋ยประมาณ3ครั้งค่ะ โอ้ยเสียงนกร้อง สะดวกสบายค่ะ เราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องขนไปขายเขามาซื้อเองถึงที่ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อน ขอบคุณ ขอบคุณ บ๊ายบาย